สวัสดีค่ะ พวกเรา LGBTQ วันนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่พัทยา
พัทยา
จะบอกว่าเรายังไม่ได้กินอะไรกันเลยเราเลย
ใช่หิวมาก
มาแวะกันที่ร้านอาหารปูเป็นซีฟู้ดพัทยา
ปูเป็นซีฟู้ดพัทยา ค่ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปกินข้าวกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ย่วเราไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเราจะกินอะไรกันบ้างนะคะ
ใช จะบอกว่าตอนนี้หิวมาก ยังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้า โอเค ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันข้างในเลยค่ะ นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้อาหารแล้วจะบอกว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นไงบ้างต้นหลิว
ไม่ค่ะ
เกียมปะ
ไม่เกรียมดำแดดเวอร์ตอนนี้
ใช่คือร้อนอะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกินข้าวกันเสร็จนะคะ เราจะไปกันที่เขาพระตำหนักนะคะเราจะไป
ใช่
สักการะเจ้ากรมหลวงชุมพรนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่พวกเรานั่นเอง
ใช่ ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราขอไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่เขาพระตำหนักค่ะ
ก็ feel แบบดูดชื่นใจอ่ะนุ่น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขอทำหน้าก่อนนะหนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสามสดชื่น
เฟซตาแข็งมากอีก
มึงต้องทำแบบนี้ สมมติว่าเขาเป็นสปอนเซอร์ใช่ไหม
ตาแตก
มึงดูไอ้นุ่น
กวนตีนขมับแม่ง
ดู กันกระเด็นนี่ดอก
อ่าอ่าอ่าลองดิลองดิ
ไปทำอะไรมึงเปล่า
ตัวสปอนไม่เข้าอ่ะ
ระหว่างคลิปนี้ไม่ผ่านไม่ได้ค่ะไม่ได้เลย
ปอนบอกกูออก
ไม่แต่แต่ว่าคนคนคนมาเยอะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรสองอันกินเลยใช่ไหม
โอ้โห
ก็มากันเจ็ดคนก็เลย
เออโอเค
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วเนาะ
ไม่เคยมาเลยอันนี้ครั้งแรกเลยนะคะทุกคน
สวยมาก
สวยเนาะ Amazing Thailand
สวยจริง
Amazing พัทยา
กูไม่เคยเห็นหรอ
เดี๋ยวเราจะมาซื้อของไหว้ก่อนนะคะ ทุกคนตรงนี้เลย
เอาชุดละยี่สิบเจ็ดชุดค่ะคุณครับคุณพี่
หยิบเลยครับกุหลาบ
พอไหมเงินพอไหม
นี่ค่ะ
อ๋อ
คนละเท่าไหร่นะคะ
คนละสองดอก
นี่ค่ะ
อยู่ในถังน้ำแข็งเลยได้ไหม
ครบยัง ยัง ขอแช่เลยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเอาหน้าหนาบ
เรียบร้อยขอบ โอเค ขอบคุณค่ะ
เหลือเงินขอบคุณค่ะ
ครับโชคดีครับ
ไปค่ะทุกคนเราไปไหว้
เออเราไม่ต้องมีรูปหรอ
ไม่มีแค่นี้ใช่ไหม
หยิบ
เอานี่
อ๋อ
ทูบคนละอัน
อ๋อ เราก็ไม่รู้นะ
ถูกอะไรนะ
ทูบอีกใช่ไหม
ก็คนละชุด
เอามาเจ็ดเอามาอีกสอง
คนละอันเออ
คนละอัน
นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปไหว้เราไม่เคยมานะคะ เดี๋ยวให้พี่นนนี่ของเรานะคะเป็นคนนำทางไปนะคะ
มาบ่อย
ไปเลยค่ะทุกคน ตื้อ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 
สวยอ่ะ
ทุกคนสวยมากดู นี่นะคะ ทุกคนก็จะเห็นวิวพัทยาตรงนี้เลย
วิวสวยมากเลยอ่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นพัทยากลางนะคะ ตรงนี้
วิวสวยมาก
หรือไม่เคยแบบไม่เคยเห็นวิวมาก่อนหรือว่าไม่เคยมาพัทยามาก่อนอ่ะ
นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้คือเขาเรียกว่าเขาพระตำหนักนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไหว้ขอพรสักการะที่นี่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปไหว้กันเลยค่ะ
คิวมาก
โอ้ยคุยกับเขาไม่เป็น
เราเข้าพูดพูดว่าค่าสาค่ามีขี้ได้ไข่นะคะขอเข้าบอสคอดเลยเข้าลืมเครื่องลืมเครื่องนะคะ
อยากข้ามไปค่าย ผู้ชายค่ายรอเข้า ตะกี้ไม่ record หรอ โอ้โห
จอสละอึ้งจึ้งร้อนมาลุอึ้งอึ้ง
จุดพีคเลยนะเมื่อกี้
พูดไปตั้งนาน มันร้อนมาลุอึ้งอึ้งมันจึ้งมาลุอึ้งอึ้งอึ้งมาก นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าที่พักของเราก็อยู่ใกล้ๆร้านอาหารปูเป็นเลย จะบอกว่าห้องกว้างนะคะ ก็ถือว่าโอเคในราคาแบบไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะทุกคนเพราะว่าเรามาแค่คืนเดียวจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ทุกคนต้นหลิวก็กำลังแต่งหน้าค่ะนู่นเลย แต่ว่าต้นหลิวไม่ให้เห็นนะคะ เออเออแวะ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 วับๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย insert กันที่ตรงหาดกันใช่ไหมพี่ใช่เราจะไปถ่ายกันที่ตรงหาด
ใช่ เราจะไปเดินเล่น
ใช่แล้วดูกันว่าคืนนี้เราจะไปที่ไหนมาพัทยาต้องไปอะไรทุกคนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกรอดูเลยรอดูเลยเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนชุดกันนะ นี่นะคะ ทุกคนแล้วก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ ออฟฟิศเราแบบว่าสบายๆมาก
ใช่ คือสะบัดสะบอมมาก
บอกกันมาทะเล
จะบอกว่าที่เนี่ยคือแบบว่าใครอยากพักผ่อนน่ะ สามารถมาที่นี่ได้นะทุกคนจะบอกว่าแบบเป็นที่ที่ฮิวใจได้เลยอ่ะใครอยากไปทะเล่อะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญอ่ะที่เนี่ยใกล้กรุงเทพด้วยขับรถมาแบบว่าชั่วโมงชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วเนาะ
อืม ใช ใช่แล้วคือแบบว่าเหมาะกับคนที่แบบว่าเขาแบบวันหยุดน้อยเนาะแล้วแบบว่า
ใช่ไหม ใช่แบบอยากพักผ่อนเลย
คือมัน ใช่แบบว่าอยากแบบมาทะเลแบบแป๊บนึงแบบว่าฮิวใจอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือมาได้เลยนะคะเพราะบรรยากาศดีมากแล้วคนน้อยมากๆเลย
ใช่ ใช่ ก็คือถือว่าพัทยาตรงเนี้ยแนะนำนะ
ใช่แนะนำมาก
ใครที่แบบว่าอยากพักผ่อนแบบวันหยุดอะไรเงี้ยทุกคนใกล้กรุงเทพก็ลองมาได้
ๆใช่
จะบอกว่าดูดิ คือหาดสวยมาก
ใช่แบบ ใช่แล้วแบบน้ำใสมากนะคะ
ใช่ก็
น้ำใสมาก
นั่นแหละ ใครที่อยากพักผ่อนง่ายๆเลยที่นี่
ใช่แนะนำ
ใช่
recommend เลย
มาลองดูแล้วแล้วที่สำคัญอ่ะที่เนี่ยไม่ได้มีแบบว่าแค่ทะเลหรือว่าอะไรเขาก็ยังมีแบบ ร้านอาหารคลับบาร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช่ มีแบบว่าหลายอย่างแล้วแล้วแต่ว่าแบบเราอยากไปแบบไหน
อยาก ใช่ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็มีเซอร์ไพรส์ว่า ต่อไปเราจะไปที่ไหน ทุกคนต้องรอติดตามนะ เห็นแต่งเต็มแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบ
เออ
จะมาตรงนี้แล้วจบนะคะ
ใช่ เราไม่ได้มาแค่นี้อยู่แล้ว
ใช่ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปเลย เดี๋ยวตรงนี้นะคะ
ใช่
ทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศตรงนี้ให้ดูนะ จะบอกว่าตอนนี้บรรยากาศดีมาก
ใช่ แล้วแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกอ่ะสวยมาก
ใช่คือเดี๋ยวจะให้ตากล้องอินเสิร์ตให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Walking Street เออ
โอ้
อะไร
เอาใหม่ คือพูดพัทยาเราอยู่พัทยาแล้วนี่หว่า
ใช่ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Walking Street พัทยานะคะ ทุกคนจะบอกว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งที่
ใช่
ใครมาพัทยาต้องมาที่นี่ใช่
ต้องมา เท่านั้นนะคะถ้ามาพัทยาแล้วไม่มา
ใช่
Walking Street แปลว่ามาไม่ถึงพัทยา
เออ บอกเลยว่ามีอะไรเด็ดเดี๋ยวตามมาดูกันได้เลยค่ะทุกคนไป นี่ทุกคนดู คนเยอะมาก ตามกันมาได้เลยค่ะ
คนเยอะมากแล้วแบบว่าต่างชาติเยอะมากๆเลย มันหลากหลายมากเลยอะค่ะทุกคนหรือว่าไม่เคยมาเลยนะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเปิดกว้างมากเลยเว้ย มันแบบมัน open มากเลยอะ
จะบอกทุกอย่างแบบ โอ้ my god โอ เอ็ม จี อะค่ะทุกคน
ใช่ทุกอย่างมัน open มากเลยค่ะ เรารู้สึกว่า เอ้ย อึ้งอยู่นะ มันแบบมากกว่าที่คิดอะ
ใช่ไหม แต่ว่าจะบอกว่าร้านเยอะนะ ใช่ไหม
ใช่ร้านเยอะมากร้านเยอะมาก
เราจะไม่ค่อย plan นะคะ เพราะว่าแบบคนเยอะเราก็เลยแบบจะแบบเบลอๆนะคะทุกคน
ใช่ใช่ เราจะโฟกัสแค่เราสองคนนะคะ
เออเหรอคะ เออ ว้าว
ก็อย่างที่ทุกคนได้ยิน
ทุกคนน่าจะได้ยินนะคะ ใช่ กลัว กลัวบ๊ายบาย อ่า นี่นะคะทุกคนเราก็ออกมาจาก Walking Street แล้วนะคะ
ใช
แต่ว่าน่าเสียดายมากที่เราไม่ได้ใช้กล้องโปรตัวนี้นะคะ
่
เข้าไปข้างในเพราะว่าเอ่อก่อนที่แบบว่าจะถ่ายทำข้างในเขาต้องขออนุญาตก่อนนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ขออนุญาตมาค่ะวันนี้ใช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลย
เราเลยแปลว่าได้เก็บภาพแค่บางส่วนมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ
ใช่ อย่างที่ทุกคนเห็นไปเลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> ก็ก็น่าจะดีเนาะเพราะว่ากล้องโทรศัพท์เราก็เก็บมาให้ตามที่เอ่อพอสมควรนะคะ
เออ ใช
เพราะว่าบางอย่างเขาก็แบบเอ่อไม่ให้ถ่ายเนาะก็นั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาแล้ว
่ ไม่ให้ถ่าย
และเดี๋ยวเราจะออกไปหาอะไรกินกันต่อนะคะ เดี๋ยวติดตามเรากันเลยค่ะ เขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารัก ก็คือร่างกายเป็นนางดอกไม้ ยิ้วบ้านบัวพี่ชายไปร่วมงานล้อมกันล้อมกันสี่แยกบางโพเฮ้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 อยู่บางโพก็นอนไม่ได้อยู่บางไทรก็ไม่มีสุขอยู่บางพลัดพัดพาสนุกกันสุขกันสุขกันสุขบางโพ
คนละบาง เนี่ย
ไปสร้างให้รู้แล้วรู้รอดเฮ้ไปสร้างให้รู้แล้ว
จะไปกอดกับใครก็เชิญ
ไปเลยชะไปเลยเฮ้ไปเลยไปเลย
นี
นี่ทุกค่ นตอนนี้นะคะเราก็มานั่งกันอยู่ที่ริมหาดจอมเทียนก็จะบอกว่าเราก็
ใช่
เอ่อเพิ่งไปเอ่อ Walking Street มาแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็จะมากินข้าวนะคะมานั่งชิลนะคะเมาส์มอยกันทุ่กคนใช่
Walking Street มา ใช
จะบอกว่าวันนี้สนุกมาก
ใช่สนุกมากเราได้เห็นแบบอะไรใหม่ๆเยอะมากๆแบบว่า
ใช่คือ
ตื่นตาตื่นใจมาก
จะบอกว่า Walking Street อะนี่ไม่เคยไปเลยนะทุกคนแล้วแบบพอไปคือแบบโอ้โหแบบ
ใช่นี่ก็ไม่เคยไป open เวอร์
กล้วยตีกลอง ว้าว กล้วยแบบ บอกเท่าข้าวหลามอะไรอย่างนี้คือเอออะไรใหม่ๆใช่ก็นั่นแหละแลนด์มาร์คของพัทยาอีกที่หนึ่งใครที่แบบกลางคืนสายกลางคืนแบบชอบอะไรแบบนี้ก็
เออ คือต้องไปเห็นกับตาคือต้องไปลองเอง อืม
Walking Street ก็เป็นอีกที่หนึ่งทุกคนจะบอกใกล้กรุงเทพด้วยเนาะเดินทางง่ายใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะคะทุกคนแล้วก็มากินข้าวกัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่มาสั่งข้าวกันดีกว่า
ใช่
ขอโทษนะคะ
ว้าย
อ่า
หมูค่ะ
ตืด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 ของหนูซีโค้กใช่ไหมคะ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นค็อกเทลที่หนักหน่วงพอสมควรนะคะ มันชื่อว่า Long Island
อืม อืมขอบคุณค่ะ
คำว่า Long แปลว่ายาวนะฮะ Island แปลว่าเกาะใช่ไหมมีความยาว
อุ้ย แล้วแสดงว่าเราอมได้เลยใช่ไหม
แสดง
เนอะ
ตายแล้ว
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออลุกเลยเหรอ
แรงมาก
คิดดีไม่ได้เลย โทษทีค่ะอ่าคำว่า
แก้ว
Long นี่หมายถึงว่าตัวเหล้ามีหลาย ๆ ตัวนะคะ ค่อนข้างที่หนักหน่วง
อืม อืม
เช่นอ่าทำมีทั้งวอดก้าตากิล่าแล้วก็รัมขาวนะคะ
อืม
แล้วก็มีจินด้วยนะครับในตัวแล้วก็ผสม
โอเคค่ะ
ปกติมันจะมีสองแบบนะครับ มีทั้งโค้กนะฮะแล้วก็จะใส่วอดก้าไอซีลงไปอันนี้แนะนำเป็นโค้กเห็นว่าชอบโค้ก
ค่ะ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะครับ
ขอชิมก่อน
ค่ะ
อร่อย
เมนูนี้คือขี้เหล้าค่ะทุกคน
อร่อย
เหมาะสำหรับคนขี้เหล้านะคะ นี่แบบใสๆค่ะ
นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็ขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะคะ
ใช
เพราะว่า
่
วันนี้เราเหนื่อยกันมามากเลยนะคะ
ตั้งแต่เช้า
เราใช่ตั้งแต่เก้าโมงนะคะ จนตอนนี้แบบจะห้าทุ่มแล้วอะ
ใช่
ใช่แล้วแบบเราเหนื่อยกันมากๆนะคะสำหรับวันนี้สนุกมากๆเลยใช่ไหม
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก
สนุกมากๆนะคะ เพราะว่าเราได้ไปเอ่อไหว้ที่พระตำหนักนะคะแล้วก็เอ่อไป
ใช่ของพระตำหนัก
walking street นะคะ
สตรีทอะไรใหม่
ใช่อะไรใหม่ๆ ซึ่งหลิวกับนุ่นไม่เคยไปมาก่อนเลยนะคะ
ๆใช่
แล้วก็เออรู้สึกว่าแบบเขา open กันมากเนาะที่นี่แบบว่า เออแบบอะไรแบบที่เราไม่เคยได้เห็นแล้วก็ได้เห็นที่นี่นะคะ แล้วก็บรรยากาศดีด้วย
ก็ ใช่ที่พัทยาเนี่ยทุกคนคือจะบอกว่าไวบ์ดีนะ ก็เหมือนที่เราถ่ายทำกันวันนี้ให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ก็เดี๋ยวไงเราขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ อี พี ต่อๆไปอยากให้เราไปไหน อยากให้เราทำอะไรนะคะ ลองคอมเมนต์แนะนำพวกเรามาได้นะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ ช่อง LGBTQ ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย